สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุจิน เสาวเปิง ชื่อเล่นชื่อว่าลุงแปลก เป็นแหล่งเรียนรู้ของไก่ประดู่หางดำ ของบ้านเพชรไพฑูรย์ฟาร์มเพชรไพฑูรย์ครับ ก็ที่ตั้งก็คือ 43/1 บ้านเพชรไพฑูรย์หมู่ที่ 8 ครับ เมื่อก่อนนั้นผมก็ทำอาชีพเกษตรกรเต็มตัวนะครับคือปลูกผักปลูกไม้เป็นพืชล้มลุกมาโดยตลอด แต่รู้สึกว่ามันก็บ่ค่อย work เท่าใดนะครับอย่างสมชื่อว่าเป็นพืชล้มลุก นะครับพอดีว่าผมก็เป็นประธานคริสตจักรนะครับแล้วก็เป็นกรรมการดำเนินงานของภาค 14กับก็เลยได้ศึกษา เกี่ยวกับประชากรไหลตัวครับในหมู่บ้านก็อยากจะให้ประชากรว่า เนี่ยอย่างใดจะให้เขาได้อยู่ กับบ้านกับลูกกับพ่อกับแม่นะครับก็เลยมีแนวคิดก็เลยเข้าไปประชุมแล้วก็ปรึกษาส่งงานให้ผู้อำนวยการของ องค์การบริหารของสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นกองสังคมพัฒนาและบริการนะครับก็นำเรื่องนี้ไปอู้กับเปิ้ลเปิ้ลก็ให้แนวคิดว่า อย่างนั้นก็ลองเอาไปดูอาชีพใหม่บอซึ่งเป็นอาชีพเสริมคือไก่กินหญ้านะครับผมก็เลยมีความสนใจ ก็เลยพาสมาชิกไปดูแนวทางเปิ้ลก็ได้ช่วย support เป็นค่าเดินทางค่าอย่างต่างๆแล้วก็พาสมาชิกไป2ลำรถ นะครับเมื่อไปดูแล้วก็เกิดแนวคิดนะครับแล้วก็เลยมาปฏิบัติ เริ่มโรงแรกคือโรงเดียวนะครับแล้วก็แถมโรงนึงก็ถัดมาก็คือโรงอาจารย์ไพฑูรย์แซ่โคก็เลยได้เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนที่นี่นะครับ ก็อยากจะให้เขาเมื่อเขามาหันแล้วเขาว่าโอ้ไก่นี่มันกินหญ้าแต่มันโตเร็วแต่นะครับแล้วก็เกิดอาชีพที่อยากจะพัฒนาอาชีพเขาเขาก็เลยขอขยายฟาร์มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนประสบผลสำเร็จแล้ว ไก่ที่เราไปเอามาเลี้ยงแล้วก็ไปส่งไปนะครับทางกรมปศุสัตว์เปิ้นก็ว่าไก่เมืองฝาง นะครับมันอากาศมันถ้าจะดีเนื้อดีสีสันงามขนเต็มนะครับเปิ้นก็เลยขึ้นมาดูก็เลยเกิดแรงบันดาลใจส่งเสริมให้ผมเขาเป็นเครือข่ายของกรมปศุสัตว์ทุกวันนี้นะครับ ก็ปัจจุบันเราได้ริเริ่มขึ้นมาแล้ว แล้วทำเป็นกิจการเป็นกิจกรรมนะครับ หรือว่าเป็นพันธกิจมาโดยตลอดก็ทำให้ ได้ขยายลูกฟาร์มขึ้นมามีอยู่25ลูกฟาร์มนะครับ ก็ทำให้ไก่ของเราเนี่ยจะมีอยู่3อย่าง 1 ไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่ 2 ไก่รถไถนะครับ 3 ไก่ลูกผสมนะครับแต่เป็นจุดเด่นละเปิ้นก็คือไก่ประดู่หางดำแล้วก็ขึ้นชื่ออยู่ในขณะนี้ครับก็ทำให้สมาชิก ได้เริ่มหันมา มีความสนใจเมื่อมาเลี้ยงดูว่ารู้สึกว่ามีความเจริญเติบโตเนื้อดี บะแฉะ แล้วก็ บะนิ่มเกินไปเนื้ออร่อยนะครับก็เลยทำให้แรงบันดาลใจบัดเดี๋ยวนี้ขยายลงขึ้นมาอีกก็เลยทำให้เรามีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไก่ประดู่หางดำเชียงใหม่นะครับแล้วก็ทำมีตู้ฟักบัดเดี๋ยวนี้เกือบจะครบวงจรแล้วครับค้างอีกประมาณสักนิดหน่อยคือลงเชือดนะครับ จากที่เราได้ทำผลิตภัณฑ์ลูกไก่ออกมาแล้วนะครับก็ได้ส่งให้ลูกกลุ่ม ก็ตัวหนึ่งประมาณ27 บาทลูกกลุ่มก็ไปเลี้ยงนะครับภายใน2 เดือนลูกกลุ่มก็มาขายนะครับขายมีแหล่งรับซื้อที่ตลาดเชียงใหม่นะครับก็ราคากิโลกรัมละ80 บาท ก็ทำให้มาคิดแล้วต้นทุนหักอย่างออกเรียบร้อย ก็ได้กับให้ตัวหนึ่ง20 บาทนะครับแล้วก็มันเป็นเวลาระยะเวลาที่สั้นแล้วก็รวดเร็ว สมาชิกก็เลยสนใจทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงนี้เราก็ได้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากนี้ไปเราก็จะส่งเสริมเกษตรกรแถมอยู่นะครับยังบ่ครบถ้วนดีเตื้อ หลังจากที่ผมเคยอู้ว่าประชากรของเรานั้นได้ไหลจากที่อยู่เดิมออกไปทำมาหากินที่อื่นเขาก็กลับขึ้นมาอยู่ที่ถิ่นฐานเดิมแล้วนะครับตอนนี้ครับ รู้สึกขอบคุณทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สูนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ส่งเสริมและก็พัฒนาในการที่ เฮามาพัฒนาฟาร์มไก่ประดู่หางดำเฮาแล้วก็ส่งเสริมทางอาชีพให้กับ พี่น้องหมู่8เฮาได้อย่างดี แล้วก็ใครที่สนใจในการที่จะศึกษาดูงานไก่ประดู่หางดำก็เชิญได้ที่ฟาร์มของลุงแปลกได้นะครับ หรือว่าจะติดต่อทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้ครับก็พร้อมที่ให้ความช่วยเหลือให้ความสนับสนุนได้อย่างดีนะครับ โดยบ่กักวิชาครับผม